ICONSIAM และเมืองสุขสยามต้อนรับเทศกาลกินเจสุดยิ่งใหญ่ชวนเปิดประสบการณ์ลิ้มรสอาหารเจจากทุกมุมโลก ในงาน J-licious เจนี้อร่อยได้ทุกเมนูนานาชาติ วันนี้ถึง 29 ตุลาคม 2568 ICONSIAM แลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาและเมืองสุขสยาม พร้อมด้วยพันธมิตรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท และธนาคารกสิกรไทยต้อนรับเทศกาลกินเจปี 2568 จัดงาน J-licious เจนี้อร่อยได้ทุกเมนูนานาชาติ คัดสรรเมนูเจจากร้านดังทั่ว ICONSIAM มาให้เลือกอร่อยหลากหลาย ให้ทุกคนได้อิ่มบุญอิ่มเจไปด้วยกัน จัดเต็มเมนูอาหารไทยรสจัดจ้านจากสี่ภาค พร้อมเปิดประสบการณ์อาหารเจจากทุกมุมโลก ชวนลิ้มลองพาสต้าเจสไตล์อิตาเลียนแท้ ซูชิโรเจสไตล์โอมากาเสะ อาหารจีนตามแบบฉบับของภัตตาคารหรู รวมถึงอาหารเจฟิวชั่นรูปแบบใหม่ มาให้อร่อยแบบอิ่มบุญอิ่มใจ พร้อมเชิญสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม เพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรมไทยจีน ตลอดช่วงเทศกาลกินเจตั้งแต่วันนี้ถึง 29 ตุลาคม 2568 ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับ ปีนี้ ICONSIAM ร่วมกับเมืองสุขสยาม จัดงานเทศกาลอิ่มบุญอิ่มเจ 4 ภาคนะครับ ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวัตถุดิบในการทำอาหารเจเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมาก คอนเซปต์ของเราคือเรา collaboration กันระหว่างอาหารไทย 4 ภาค ร่วมกับอาหารอินเตอร์นะครับ collab กับอาหารยุโรป อาหารอเมริกา อาหารจีนในเอเชียอะไรต่างๆ หลายๆ หลาย ๆ ชนิดนะครับอาหารไทยสี่ภาคเราทราบอยู่แล้วว่าใช้วัตถุดิบ ซึ่งรังสรรค์ขึ้นมาโดยเชฟ เพื่อจะมาทำเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารไทยนะครับ ตั้งแต่เราทำแกงเขียวหวานเต้าหู้นะครับ มีเป็ดพะโล้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยประเภทเส้นนะครับ ซึ่งเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอยู่แล้วทั้งประเทศไทยทั้งจีนนะครับ แล้วก็ทั้งยุโรปนะครับ ปีนี้ก็มีขนมจีน มีหมี่ซั่วนะครับ แล้วก็มีสปาเกตตี้นะครับ ซึ่งก็ได้รังสรรค์เอาเต้าหู้นะครับ เห็ดนะครับ เห็ดหอมนะครับ เต้าหู้บดนะครับ เอาไปทำอาหารที่เป็นสปาเกตตี้นะครับ มีเห็ดนะครับ มีฟัวกรา มีอาหารฝรั่งเศสนะครับ มีเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ยังมีถั่วลันเตาหม่าล่านะครับ ซึ่งเป็นอาหารทางภาคเหนือของจีนนะครับ แล้วก็ยังมีอาหารเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นบิบิบับนะครับ มีข้าวเหนียวเบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งวัตถุดิบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยปีนี้เนี่ยพัฒนามาได้ดีมากนะครับ เราก็ทางเมืองสุขสยาม ICONSIAM เนี่ยก็ได้ให้เชฟเนี่ยมารังสรรค์โดยใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับ เอามาแปรรูปแล้วก็มาทำเป็น เบสมาทำเป็นเครื่องปรุงเพื่อจะทำเป็นอาหารสัญชาติต่างๆนะครับซึ่งเราก็เริ่มทำเริ่มคิดค้นเริ่มให้เชฟเนี่ยโดยทดลองปรุงอาหารเพื่อให้เหมาะสมกับประเทศต่างๆเนี่ยจนกระทั่งทำออกมาเป็น300กว่าเมนูที่มาอยู่ในงานเจปีนี้อิ่มบุญอิ่มเจปีนี้ครับ
และไฮไลท์และกิจกรรมของงานมีอะไรบ้าง
คือ ทุกๆปีเนี่ยเราก็จะทำโครงการโรงเจหม้อใหญ่นะครับซึ่งเป็นของไอคอนสยามสุขสยามเนี่ยนะครับทุกวันเราก็จะนำอาหารเจที่ปรุงใหม่สดทุกวันเนี่ยไป มอบให้กับชุมชนและก็ให้กับนักเรียนโรงเรียนให้กับศาลเจ้าให้กับมูลนิธิต่างๆนะครับซึ่งเป็นการทำบุญตลอด10วันที่เราจัดงานเจอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนอกจากนั้นเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมยังส่งการแสดงวัฒนธรรมไทยจีนเนี่ยมาแสดงให้กับผู้ที่มาทานอาหารเจที่เมืองสุขสยามและชาวต่างชาติที่เข้ามาในไอคอนสยามเนี่ยได้รับชมวิถีชีวิตกับวัฒนธรรมซึ่งมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างไทยจีนตลอดระยะเวลาในการจัดงานเจปีนี้เลยครับ
แล้วก็เห็นว่ามีการไหว้พระมีอะไร
ส่วนสำคัญของการทานเจเนี่ยก็คือการสักการะเจ้าแม่กวนอิม นะครับปีนี้เนี่ยเราอัญเชิญเจ้าแม่กวนอิมมาจากสัวเถานะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางพันกรนะครับยืนอยู่บนมังกรนะครับเป็นปางที่มีสองเทพอยู่ในองค์เดียวกันอันหนึ่งคือประธานพรก็คือเจ้าแม่กวนอิมพันกรกับอีกอันหนึ่งคือสร้างความสุขความมั่นคงนะครับความเจริญรุ่งเรืองคือยืนอยู่บนมังกรนะครับก็ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาสุวรรณศาลาในเมืองสุขสยามนะครับเพื่อให้เป็นที่สักการะของ คนที่ทานอาหารเจแล้วก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมก็คือจบในที่เดียวทั้งทานอาหารเจนะครับไหว้พระไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับในเมืองสุขสยามไอคอนสยามตลอดเวลาที่จัดงานเลยครับ
และความคาดหวังตั้งเป้าไว้
คือปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าการทานอาหารวีแกนมังสวิรัติอาหารเจเนี่ยได้เผยแพร่ไปใน ประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติที่รักษาสุขภาพคือทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยปีนี้คาดว่าอาหารเจนะครับในเมืองสุขสยามเนี่ยแล้วก็ที่จัดในประเทศไทยในช่วงเดียวกันเนี่ยในช่วงนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันกินเจจนถึงวันที่29เนี่ยคาดว่าคนไทยและชาวต่างชาติที่มาในเมืองไทยเนี่ยจะหันเข้ามาทานอาหารเจซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวมากกว่าปีที่แล้วและปีที่ผ่านๆมาด้วยการที่รักสุขภาพเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาทานอาหารเจนะครับก็ต้องเชิญชวนว่า หลายร้อยเมนูที่สุขสยามรังสรรค์ขึ้นมาโดยเชฟเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นที่ต้อนรับให้ชาวต่างชาติและคนไทยที่เข้ามาในเมืองสุขสยามเนี่ยได้รับประทานอาหารเจที่มีรสชาติที่แปลกแล้วก็ได้ตามรสชาติของชาวต่างชาติที่เข้ามาเลยครับ ท่านที่ทานอาหารเจปีนี้นะครับอยากจะให้มาที่ไอคอนสยามเมืองสุขสยามนะครับเพื่อมาลองเชิญชิมชมอาหารนะครับแล้วก็เรานำไปฝากอาหาร นำไปฝากญาติพี่น้องอยู่ที่บ้านนะครับสุขสยามจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมต้องเชิญชวนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาตอนเช้าจนถึง 4 ทุ่มทุกวันครับ